สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มน้อง Baby Three คอใหม่กันค่ะ อันนี้จะเป็นคอสิบสองราศีนะคะสำหรับคอนี้ปอยสั่งมาแค่จุ่มเดียวก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้น้องออกคอใหม่รัวๆเลยนะคะปอยก็เลยตั้งใจว่าสั่งมาแค่คอละหนึ่งจุ่มก่อนค่ะสำหรับพิกัดเดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ อันนี้ปอยสั่งมาเป็นแบบกล่องใหม่สั่งมาลุ้นเองค่ะ ยังไม่ได้แกะนะคะ มาดูที่ด้านข้างกล่องก่อนเลยค่ะสำหรับคอนี้จะมีทั้งหมดสิบสองแบบครบสิบสองราศีเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นราศีเมษค่ะ เป็นตัวน้องแกะนะคะ ถัดมาจะเป็นราศีพฤษภ อันนี้จะเป็นน้องวัวค่ะ แล้วก็ตัวที่สามราศีเมถุนนะคะ อันนี้จะเป็นคนคู่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้องปูราศีกรกฎนะคะ ถัดมาราศีสิงห์จะเป็นตัวน้องสิงโตค่ะ แล้วก็ราศีกันอันนี้เป็นตัวน้องหญิงสาวนะคะ ต่อมาอันนี้ราศีตุลเป็นรูปคันช่างค่ะ แล้วก็ราศีพิจิกจะเป็นน้องแมงป่องนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นราศีธนูเป็นรูปธนูค่ะ แล้วก็ราศีมังกรตัวนี้เป็นรูปน้องแพะทะเลนะคะ แล้วก็อันนี้ราศีกุมค่ะจะเป็นรูปหม้อน้ำ แล้วก็สุดท้ายราศีมีนจะเป็นรูปน้องปลานะคะ น่ารักทุกแบบเลยค่ะ ตัวที่ปอยอยากได้ก็จะมีราศีธนูนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนค่ะ เพราะว่าดูน่ารักนะคะ สีเป็นแนวพาสเทลค่ะ ทีนี้มาแกะดูด้านในกล่องกันเลยนะคะว่าปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน มาลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ปอยได้จะเป็นน้องปลาราศีมีนนะคะ ตัวนี้น่ารักดีเลยค่ะ น้องปลาสีพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ น้องปลาตัวสีส้มโอรสค่ะ แล้วก็ตรงครีบจะเป็นสีม่วงนะคะ มีน้องปลาตัวเล็กๆติดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ คอนี้มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วก็ที่ปอยได้นะคะ จะเป็นหน้าผากสีฟ้า ตากลิ้งซ้ายขวา แก้มจะเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแก้มรูปดาวค่ะ มีที่ห้อยมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายกับขวาจะมีที่สำหรับคล้องสายแยกด้วยค่ะ ตัวนี้น่ารักถูกใจนะคะ สีสวยค่ะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันนะคะ อุ๊ย ปอยได้การ์ดไม่ตรงกับตัวน้องนะคะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดของน้องวัวราศีพฤษภค่ะ ได้การ์ดไม่ตรง ตัวการ์ดเป็นน้องวัว แต่ว่าแกะออกมาเป็นน้องปลานะคะ นี่น่าจะเป็น defect ของทางโรงงานค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ได้ตัวน้องปลาก็ดีใจค่ะ น่ารักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปาจะลองเปลี่ยนหน้าน้องปลากับคออื่นๆให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้ากับน้องกระต่าย Baby three v three นะคะ หน้าผากสีชมพูจะได้เข้ากับตัวน้องค่ะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะคะ ปอยใช้เป็นช้อนสั้นค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าน้องเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าผากสีชมพูเข้ากับตัวน้องเลยค่ะ และหน้าน้องก็ดูขี้เล่นขึ้นด้วยนะคะ เป็นปากแลบลิ้นแบบนี้ค่ะ ได้ตัวน้องปลาตัวนี้มาก็ถูกใจนะคะ น้องน่ารักสีสวยหวานค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ